เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
ได้เหนียว
ค่ะถ้าไม่ได้ชิมไลน์เรานะคะ สามารถเดินไปทางซุ้มด้านซ้ายมือของพิธีกรเลยค่ะ เตาไปตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเลยทีเดียวนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านหรือว่าท่านใดนะคะ
คนทั่วไปเขาจดจำ จะเดินไปจุดนั้น ไปดวงเดียวกันจะขอเป็นคนเก่งแล้วเป็น เราจะไปเรียนให้รู้ค้นให้เจอมันไว้ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ
ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทุกคนโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็ในส่วนของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ไทยรัฐทีวีสยามไทย ช่องสามช่องเก้า สมาคมสื่อมวลชนสุโขทัยที่ได้มาร่วมสนับสนุน และให้กำลังใจในการแถลงข่าวประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ เทศกาลคุกกี้ เค้กคุกกี้ปีใหม่ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยใช้คำจำกัดความที่ว่าคนซื้ออิ่มบุญคนรับอิ่มใจซึ่งจะมีการจัดจำหน่ายคุกกี้เราเริ่มเปิดเตาแล้วก็ผลิตและจำหน่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็ปิดเตาวันที่ยี่สิบแปดนั้นวันนี้เราได้ผลิตและจำหน่าย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่สิบกรัมก็จะมีราคาหนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็สามร้อยบาทด้วยกันดังนั้นในส่วนของการผลิต จะเป็นการ ดั้งเดิมวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยที่ผ่านมาก็ทยอยผลิตและจำหน่าย จะเป็นเป้าหมายที่จะช่วยกันให้นักเรียนนักศึกษาได้มีทุนการศึกษาแล้วก็ในเรื่องการจัดการศึกษา ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้อำนวยการในสังกัดสำ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ ได้ มาทำ ข่าวการแถลงข่าวการเปิด จำหน่ายเค้กคุกกี้ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย จากที่ได้รับฟัง คำแถลงของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่ามีการวางแผน อย่างเป็นระบบในส่วนของการบูรณาการนะครับ แต่การเตรียมเครื่องจักรนะครับ การดูระบบไฟฟ้าการทำ พี อาร์ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตลอดจนแผนกวิชาคหกรรมหรือบัญชีนะครับก็มีการในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบในการจัดทำ นะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งพืชที่ผ่านมานะครับในวันพ่อนะครับก็ทราบว่า มีการจำหน่ายนะครับไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ยังมีการจองออเดอร์นะครับไว้ ก็ขอให้
สองหนึ่งครับ
ค่ะขอเปิดเทศกาลเค้กและคุกกี้ของขวัญปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าง
เรียบร้อยครับ
ครับลำดับ